เรื่องหลงป่าดงกอย ประพันธ์โดยฤตธรรม แม่ของเขมป่วยด้วยโรคประหลาดมาร่วมเดือนแล้ว ข้าวปลากินไม่ได้ ได้แต่นอนแสวไม่มีเรี่ยวแรงอยู่กับที่นอน หมอยาตลอดจนหมอผีหลายคน ผลัดเปลี่ยนมาลองรักษาตามวิชาที่ได้ร่ำเรียน แต่ก็ไม่มีรายไหนจะทำให้อาการดีขึ้นได้เลย ซ้ำยังมีแต่ทรุด ตัวบวมช้ำดำเขียวเหมือนศพขึ้นอืดขึ้นทุกวัน ลิ้นแข็งจนพูดและกินอะไรไม่ได้ นอกจากน้ำเปล่าที่กินจากหลอดเอาทีละหยด ชาวบ้านคนไหนมาเห็น ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าให้ทำใจเสียเถอะไอ้เข็มเอ้ย แม่เองคงไม่รอดหรอก ไม่แม่ฉันแค่ป่วยเป็นไข้ธรรมดา เดี๋ยวพอได้ยาดีแกก็หายเป็นปกติเข็มมักโต้กลับใครต่อใครอย่างนั้น ทั้งที่ลึกๆเขาเองก็รู้อยู่แก่ใจว่ามันเป็นการหลอกตัวเองไปวันๆเท่านั้นเอง ชีวิตคนจนๆในถิ่นชนบทแดนไกลนั้น ถ้าลองป่วยหนักๆ หมอยาหมอธรรมรักษาไม่หายแล้วละก็ เท่ากับว่าคนคนนั้นต้องนอนรอความตายเพียงสถานเดียวแต่แล้วในความสิ้นหวังแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เมื่อมีหมอยาต่างถิ่นที่ชื่อหมอคำมาพบแล้วก็บอกว่าแกพอจะรักษาโรคประหลาดนี้ได้ เพียงแต่ว่าแกขาดตัวยาสำคัญไปอย่างหนึ่ง และของสิ่งนี้มันมีอยู่ที่ป่าดงกอยเพียงแห่งเดียว มันคืออะไรเหรอหมอคำเข็มเบิกตากว้างด้วยประกายแห่งความหวัง เปลือกต้นงิ้วพญาดำน่ะ แต่การที่จะเข้าไปเอามันออกมา มันไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะป่านั่นมันเป็นป่าอาถรรพ์เข้าง่ายออกยาก พรานมือดียังเอาชีวิตไปทิ้งมานักต่อนักแล้ว ถ้าเองจะเข้าไปก็ต้องหาพรานนำทางเก่งๆสักคน ไม่งั้นเองอาจจะได้กลับบ้านเก่าก่อนแม่เองก็เป็นไปได้ขอเพียงแต่แม่หายป่วย ฉันพร้อมลุยเสมอละหมอคำ เออเอออะอย่างนั้นเองก็รีบเดินทางเถอะ เพราะข้าดูอากาศแม่เองแล้ว ถ้าไม่กินยาสูตรผีบอกของบรรพบุรุษข้าก็น่าจะอยู่ได้ไม่เกินห้าวัน หลังจากฝากฝังแม่ไว้กับญาติญาติและหมอคำ เข็มก็รีบเดินทางไปหาพรานหม่อง เพื่อให้ช่วยนำทางไปยังป่าดงกอย ซึ่งเป็นจังหวะดีที่แกเพิ่งกลับมาจากป่าดงไทรเมื่อเย็นวานนี้เอง วันนี้แกจึงนอนเอกเขนกพักผ่อนอยู่ติดบ้าน ไอ้ไปน่ะไปได้เสียแต่ว่ากระสุนลงอาคมของข้าในตอนนี้ มันเหลือติดตัวแค่เพียงสามนัดเท่านั้นนะสิ เอ็งรออีกสักวันให้ข้าเอากระสุนไปให้หลวงพ่อท่านปลุกเสกให้เสียก่อนไม่ได้หรือวะ ไม่ได้หรอกฉันไม่มีเวลาขนาดนั้นนี่ก็กะว่าจะให้ตาพาออกเดินทางกันในตอนสายนี้เลยคำพูดของเขมทำให้ชายชราถึงกับนิ่งอึ้งเอาก็เอาวะนี่ข้าเห็นแก่ที่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกับพ่อเองมานะพรานหม่องลุกขึ้นขอตัวไปตระเตรียมข้าวของสำคัญงั้นอีกครึ่งชั่วโมงฉันกลับมาหาตาที่นี่นะเขมตะโกนบอกก่อนรีบลงจากเรือนเพื่อไปเตรียมสัมภาระด้วยเช่นกันแต่ระหว่างทางเขาก็เจอเข้ากับไอ้ดำที่เดินแบกแหสบายใจเพื่อจะไปหาปลาที่คุ้งตะเคียนอาการร้อนรนและรีบเร่งของเขาทำให้เพื่อนสงสัยและพอมันทราบเหตุผลเท่านั้นล่ะมันรีบเปลี่ยนหางเสือในทันทีเฮ้ยน่าตื่นเต้นดีว่ะกูไปด้วยนะไอ้เขมเฮ้ยอย่าเลยไอ้ดำมันอันตรายกูไปเอาสมุนไพรมารักษาแม่นะเว้ยไม่ใช่ไปเที่ยวป่าหาความบันเทิงเขมออกตัวความจริงถ้าเป็นคนอื่นในหมู่บ้านเขาคงยินดีแต่นี่มันเป็นไอ้ดำคนไม่เอาไหนประจำหมู่บ้านที่เรื่องเข้าป่าล่าสัตว์นั้นมันไม่เอาไหนเสียเลยถ้าเอามันไปด้วยก็รังแต่จะเป็นภาระเสียมากกว่าก็นั่นแหละกูถึงอยากไปช่วยมึงแม่มึงก็เหมือนแม่กูนั่นแหละไอ้ดำแยกยิ้มกว้างคว้าแขนเขาไม่ยอมปล่อยอ้อนขอไปด้วยเสียให้ได้เข็มไม่อยากเสียเวลาไปมากกว่านี้ก็เลยต้องยอมงั้นมึงต้องดูแลตัวเองนะโว้ย ครึ่งชั่วโมงต่อมาณบ้านพรานหม่องคณะเดินทางเข้าป่าดงกอยอันประกอบด้วยพรานหม่องเขมและไอ้ดำก็พร้อมออกเดินทางเดินสะพายสัมภาระคนละใบพร้อมปืนยาวคนละกระบอกมุ่งหน้าตรงไปทางป่าท้ายหมู่บ้านเพื่อตัดตรงข้ามภูเขียวเข้าเขตป่าดงกอยป่าอาถรรพ์ที่ใครๆก็ครั่นคล้ามหวาดกลัวพวกเองมีของดีติดตัวกันบ้างหรือเปล่าเหรอจู่ๆพรานหม่องก็หันมาเอ่ยถามฉันห้อยตะกรุดของหลวงพ่อน่ะเขมตอบส่วนไอ้ดำกำพระเครื่องในคออวดของฉันห้อยพระจ้าพรานหม่องเพิ่งเช่าต่อจากผู้ใหญ่เขียวเมื่อไม่กี่วันนี้เองเออเออดีดีดีพรานหม่องยิ้มอย่างพอใจที่จริงเขมอยากบอกว่าตัวเองพกมีดขว้างที่ทำเองมาด้วยสามอันแต่นึกขึ้นได้ว่ามันเป็นเพียงอาวุธธรรมดาที่ทำเลียนแบบอาวุธของนินจาอย่างที่เคยเห็นในหนังกลางแปลงไม่ได้มีอิทธิฤทธิพิเศษอะไรเลยเงียบเสียเดี๋ยวพรานหม่องกับไอ้ดำจะขำเอาผ่านมาสองวันหนึ่งคืนกับการเดินทางเข้าป่าดงกอยอันแสนเหน็ดเหนื่อยในที่สุดเขมก็ได้เปลือกต้นพญางิ้วดำตามประสงค์ที่ใจกลางป่าที่นี่มันดงของพวกผีป่าข้าว่าเราได้ของแล้วก็รีบเดินทางต่อกันเถอะพรานหม่องเอ่ยเตือน นี่ก็เพิ่งเที่ยงเองฉันกับไอ้เข็มขอพักเหนื่อยอีกหน่อยไม่ได้เลยตามองปวดขาจะแย่จุดพักค้างแรมที่พวกเราพักกันเมื่อคืนก็อยู่ไม่ไกลเดินแค่ครึ่งวันก็น่าจะถึงถึงเมื่อคืนจะไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแต่นี่มันป่าดงกอยนะโว้ยอย่าประมาทประมาทอย่างเองนี่แหละกลายเป็นผีเฝ้าป่ามานักต่อนักแล้วพลานหม่องทำเสียงดุนั่นเลยทำให้เข็มกับไอ้ดำจำใจต้องรีบลุกพลานหม่องพาเดินย้อนกลับไปทางเก่าอันทึบทะมึนแน่นด้วยต้นไม้น้อยใหญ่ไปตลอดเส้นทางสองชั่วโมงผ่านไปเข็มเริ่มรู้สึกแปลกๆกับต้นไม้รายรอบนั่นต้นยางข้างหน้าก็เหมือนเขาเดินผ่านมันมาแล้วหนหนึ่งแล้วเมื่อชั่วโมงก่อนทำไมกลับมาเจอมันอีกแล้วล่ะเฮ้ยพานมองเราหลงทางกันหรือเปล่าไอ้ต้นยางนี่ฉันว่าพวกเราเดินผ่านมาหนสองหนแล้วนะเข็มชี้มือไปทางต้นยางใหญ่นั่นนะสิฉันเองก็คิดอยู่เหมือนกันนะไอ้ดำเอ่ยเสริมขึ้นบ้างพรานหม่องหยุดเดินกวาดตามองไปยังป่ารายรอบสีหน้าเป็นกังวลเราไม่ได้หลงป่าหรอกแต่เรากำลังโดนอาถรรพ์ป่าเล่นงานเอาซะแล้วคำตอบของแกทำเอาเข็มกับไอ้ดำหน้าเสียเดี๋ยวข้าลองยิงปืนเปิดป่าจากเจ้าป่าเจ้าเขาดูก่อนแต่ถ้าวิธีนี้ไม่สำเร็จก็ถึงคราวต้องมองหาเครือเถาลงกันแล้วล่ะเพราะเราอาจจะเผลอเหยียบข้ามมันมาพลานมองว่าแล้วก็ปลดปืนออกจากไหล่ร่ายบริกรรมคาถาเงืมงำอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะยิงปืนขึ้นฟ้าไปหนึ่งนัด ทว่านอกจากเสียงนกกาที่แตกตื่นแล้วเข็มก็ไม่เห็นว่าจะมีสัญญาณตอบกลับมาจากเจ้าป่าเจ้าเขาแต่อย่างใดแล้วนี่เราจะไม่เดินหลงกันอยู่ในนี้เป็นวันสองวันเลยเหรอพรานมองไอ้ดำพูดเสียงอ่อยเอานะยังมีข้าอยู่ทั้งคนอย่าเพิ่งตีโพยตีผายไปพรานมองเอ่ยขึ้นอย่างครึ้มครึ้มก่อนจะพาออกเดินทางต่อครึ่งชั่วโมงถัดมาเข็มกับชาวคณะพบรอยเท้าที่มีลักษณะคล้ายอย่างคนที่ริมห้วยแต่มีขนาดที่เล็กกว่าพอสมควรเด็กที่ไหนเนาะพากันมาเล่นแถวนี้ไอ้ดำก้มดูรอยเท้าอย่างสงสัยใครรู้แต่พรานหม่องกลับย้อนถามกลางป่าลึกแบบนี้เอ็งคิดว่าควรมีเด็กเข้ามาวิ่งเล่นกันไหมล่ะเข็มได้ยินเท่านั้นก็พอจะนึกภาพออกในทันทีว่าเจ้าของรอยเท้านี้คือตัวอะไร การเดินทางของคนทั้งสามยังดำเนินไปอย่างไม่ย่อท้อทว่าตะวันร้อนก็อ่อนแสงลงไปเรื่อยๆตามเวลาที่หมุนผ่านแล้วในที่สุดพรานหม่องก็ต้องพาเขมกับไอ้ดำนอนพักค้างแรมกันที่ป่าดงกอยกันอีกคืนเพราะหาทางกลับออกจากป่ากันไม่เจอต้นไม้แถวนี้ก็มีขนาดใหญ่โตเกินกว่าจะไปปีนขึ้นไปขัดห้างได้พรานหม่องจึงเดินหาลานโล่งเหมาะๆพอให้จัดเป็นที่หลับนอนกองไฟถูกก่อขึ้นอย่างรีบเร่งก่อนความมืดมิดจะมาเยือนอาหารแห้งถูกนำออกมาเปิดกินกันอย่างง่ายๆไปอีกหนึ่งมื้อเป็นปลาแห้งและน้ำพริกอิ่มหนำกันแล้วก็นั่งย่อยดูดยาเส้นฟังเสียงรีดริงเรไรร้องระเบงเซ็งแซ่ไปเพลินๆอุณหภูมิรอบกายลดลงอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกันกับความมืดมิดที่คลี่คลุมช่วงเวลาไม่นานเสียงหมาในก็ดังแว่วมาจากอีกฟากหนึ่งของราวป่าหอนโหยหวนเย็นเยือกก้องสถานไปทั่วราวไพรท่าทีหวาดกลัวของไอ้ดำทำให้พรานหม่องรีบเอ่ยขึ้นปกติหมาพวกนี้มันไม่ยุ่งกับคนหรอกแต่ในป่าแบบนี้มันก็ไม่มีอะไรแน่นอนขอให้พวกเองอย่าประมาทหูไวตาไวเข้าไว้ถ้ามีอะไรไม่ชอบมาพากลก็ให้ปลุกข้าทันทีหลังจากตกลงกันเรื่องเวรยามแล้วคนไม่ใช่เวรก็ล้มตัวลงนอนไปก่อนส่วนคนเป็นเวรก็นั่งเฝ้ากองไฟคอยสังเกตการไปจนเวลาล่วงเข้าช่วงดึกเขมก็ลุกขึ้นมารับช่วงต่อไอ้ดำที่ทำหน้าที่เป็นผลัดแรกก็มีอาการง่วงงุนหนักพอล้มตัวลงไปเพียงครู่เดียวก็เริ่มส่งเสียงกรนเบาๆมันคงเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเต็มทนบรรยากาศในพงไพรในยามดึกนอกจากจะเย็นเยือกจับใจแล้วก็ยังเงียบสงัดวังเวงเหมือนนั่งอยู่ในป่าช้าก็ไม่ปานเขมนั่งหลังพิงต้นไม้มองเปลวไฟที่ลามเลียท่อนไม้พลางคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยแล้วการที่นั่งนิ่งๆอยู่ในท่าเดิมนานๆบวกกับความอ่อนล้ามาตลอดสองวันท้ายที่สุดเขมก็พลอยหลับไปอีกครั้งทั้งที่ยังนั่งกอดปืนเขมฝันไปว่าตัวเองกลับถึงบ้านแล้วทว่าตัวบ้านเงียบเชียบไม่มีคนจึงเดินไปหาแม่ที่อยู่ในห้องร่างที่บวมอืดใกล้เน่าที่เห็นเมื่อตอนก่อนเข้าป่านั้นบัดนี้กลับแห้งเหี่ยวเหลือแต่หนังติดกระดูกใบหน้าสู้ตอบเหมือนผีตายซากจมูกยุบโบจนเห็นโพรงกะโหลกด้านในนี่มันศพผีชัดๆเข็มตกตะลึงตาเหลือค้างทว่าพลันจู่ๆศพของแม่ก็ลุกพรวดขึ้นนั่ง กลับมาแล้วเหรอไอ้เขม แม่ละหิวเลือดพอดี ขอเลือดให้แม่หน่อย เขาตกใจสะดุ้งเฮือกตื่นขึ้น ถึงรู้ว่าตัวเองยังอยู่ที่กลางป่า และนั่นก็มีร่างตะคุ่มตะคุ่มสี่ห้าร่าง ขยับไหวกลมๆเงยๆ อยู่ที่ปลายเท้าของไอ้ดำและพรานหม่อง เฮ้ยทำอะไรวะ เขมตะโกนลั่น พร้อมกับกดไฟฉายส่องไปที่ร่างเหล่านั้น ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกับที่พรานหม่องกดปืนตูม ร่างขนยาวรุงรังคล้ายลิงตัวหนึ่ง ลอยกระเด็นตามแรงถีบของกระสุนปืน